สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Footage นะครับ อี พี นี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารจีนชื่อว่าฮองมินนะครับ วันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆมากินบุฟเฟ่อาหารจีนอ่าเขาจะมีในส่วนของที่มันเป็นเมนูเดี่ยวๆนะพวกของทานเล่นต่างๆ แล้วก็จะมีพวกเอ่อติ่มซำเป็นบุฟเฟ่ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันว่าเมนูวันนี้ที่ Footage นำเสนอให้เพื่อนๆดูเนี่ยมีอะไรบ้างและหน้าตารสชาติจะน่ารับประทานขนาดไหน เดี๋ยวคอยติดตามกันเลยครับ มาครับเพื่อนๆ อันนี้คือเมนูรอบแรกที่เราสั่งมานะ จะมีติ่มซำ มีไข่เจียว มีออเดิร์ฟ มีออส่วนร้อนนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากการนี่ อันดับแรกเลย เขาให้มันจะมีจิโชกับซีอิ๊วขาวเนาะ จิโชกับซีอิ๊วขาว แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าสไตล์การกินแบบ Footage อันนี้คือจิโช เราใส่ลงไปฮะ ในถ้วยชุ่มๆเลยเด้อ อื้อหือ เขาบอกว่าไม่พอขอเพิ่มได้นะ <laughs> หมดขวดแล้ว อ่ะ เรามาเริ่มเมนูแรกกันก่อนเลยดีกว่า หุยอาหารน่าทานมากอ่ะ บอกได้เลย เดี๋ยวเรามาลองอันนี้ อ่า เป็นขนมจีบกุ้งที่เราสั่งมานะครับ เข่งหนึ่งมันจะมีสามลูกนะทุกคน แต่ว่าเผอิญตากล้องเราหิวเลยสอยไปแล้วหนึ่ง อ่า ลูกใหญ่มาก แล้วก็ใส่เข้าไปในจิโฉเนี่ยกล้องมาดูชัดๆใส่เข้าไปในจิโฉปกติอ่ะ ผมจะเป็นคนชอบกินจิโฉมากไง ก็เลยแบบเนี่ยต้องตักชุ่มๆแล้วซดเหมือนน้ำซุปอ่ะ ลองลุยคำแรกกันเลยครับ ไม่น่าเข้าปากได้ <laughs> มา อืม ผมจืดเข้าไปแล้ว อย่าเพิ่งกินนะ ซด อื้อหือ บอกเลยว่า อร่อย อร่อยมาก ขนมจีบกุ้งอ่ะ บางที่เขาจะผสมหมู กับกุ้งเข้าไป แต่เนี้ย หลังจากที่เข้าปากไปแล้วนับจำนวนกุ้งได้คือมีทั้งหมดสามตัวในในลูกเดียวเลยนะเพื่อนๆ กุ้งกรอบมาก อร่อยมาก อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ห้าเก๋าครับ อ่า ลงไป เนี่ย คนๆไป ใครเปิดมากินตอนนี้ก็หิวหิวยั่วๆหน่อยนะเนี่ยอื้อหือจัด อืม ดี แค่ขาวอ่ะข้างในมันจะมีหมูสับกับกุ้งกินกับ จิโชเข้ากันเข้ากันได้ดีมากๆอ่ะถัดมา ใครยังไม่เคยดูคลิปเยาวราชต้องไปดูนะอันนี้คือซี่โครงหมูเต้าเซอร์เอ้ยซี่โครงหมูเต้าซี่ ตากล้องยังขำครับแสดงว่าตากล้องเป็นแฟนคลับทุกทุกคลิปจริงๆอ่ะดู แต่เนี้ยเขาจะทำไม่เหมือนเยาวราชเยาวราชจะทำเป็นแบบ น้ำแดงอะ แต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนกระดูกอ่อน ลุยครับ หืม เรื่องนี้อร่อย อืม อืม กระดูกอ่อนเขาอ่อนจริงเพื่อนๆไม่แข็ง ไม่ คือไม่มีความที่เคี้ยวยากเลยเคี้ยวง่ายมากแล้วกรอบกรุบ อร่อยซี่โครงหมูเนี่ยแต่จริงๆอ่ะ มีอันนึงที่อยากจะแนะนำมากเลยคืออะไรนะอืม ไม่เคยกินเหมือนกัน หอยลาย เสียงกระดูกยังกรุบกรับเลยนี่คือหอยลายผัดพริกขี้หนูเพื่อนๆหน้าตาน่ากินมากตอนแรกไม่คิดว่าหน้าตาจะออกมาสวยขนาดนี้ ลองเลยดีกว่า ของตัวหอยลายกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรใบโหระพานะ โหระพาใบกะเพราต่างๆขอนี่มารวมเลย แล้วตามด้วยสีสันที่มันสวยงามหน่อยก็คือพริกอืม ดู คำนี้ละมุน กินครับ อืม ก็คือหอยลายผัดพริกขี้หนูแหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรเด่นแต่ว่า เนื้อหอยลายแน่นไม่คาวแล้วก็มีความกรุบกรับของตัวเนื้ออยู่ถือว่า ทำออกมาได้แบบคือวัตถุดิบเขาสดด้วยแหละมันก็เลยรสชาติอาหารมันพอมันกินคู่กันไปคู่กันมามันก็เลยอร่อยเพื่อนๆกินอืม ถัดมาดีกว่า เนี่ย อันนี้ก็คือเนื้อผัดกะเพรานะครับ ดูความเป็นดูความเป็นสีเนื้อเรารู้เลย นี่เขาใช้เนื้อสันด้วยนะ แล้วก็บอกได้เลยว่าอันเนี้ยไปหมักก่อนสีเนื้อเวลาจะหมักมันจะเป็นอย่างเงี้ยสีแบบ เขาเรียกว่าอะไรคล้ำๆอมชมพูอมชมพูมันจะไม่ใสทีเดียวเหมือนเวลาเราไปกินสเต็กอะ กินคู่กับกะเพรา ลุยเลยครับ อื นุ่ม มีความนุ่มลึกมากอ่ะ ครับ ดูเพื่อนๆ เมนูบุฟเฟ่ยังมาไม่หยุดสำหรับติ่มซำทุกอย่างที่เราสั่งมาดูอลังการมาก ไม่อิ่มให้มันรู้ไปกับหกร้อยกว่าบาทต่อท่านนะ เอาอะไรก่อนดีอะ <laughs> เลือกไม่ถูก ขอเป็นนี่อ่อส่วนอ่อส่วนทะเลกระทะร้อน นี่เพื่อนๆ ดู มันก็จะมีพวกกุ้งหอยปูปลาอยู่ในนี้เนาะเนี่ย อันนี้ปลาหมึกกุ้งหอย แล้วก็กินกับซอสพริก ขออนุญาตกินในนี้นะ กินกับซอสพริกหน่อย โอ้โห ดู ควันร้อนแน่นอน เรามาเขาเสิร์ฟเป็นกระทะร้อนปอแปะมาเลยนะ แต่ว่าตั้งไว้สักพักแล้ว น่าจะเย็นละ อืม อร่อย ร้อนยัง ตัวแป้งกรอบนอกนุ่มใน ประกอบกับวัตถุดิบที่เราสั่งมาก็คือซีฟู้ด ปลาหมึกกุ้งต่างๆ คือดีอะเนื้อมาชิ้นใหญ่ๆเต็มๆไม่ได้แบบมาเป็นวิญญาณนะ อืม อะไรเลยอะ รีวิวไม่หมดจริงๆอะ เดี๋ยวขอ ดูดิ เพื่อนๆโหเอาไข่เยี่ยวม้านี่ชอบมาก ดูครับ นี่ครับ โอ้ย ใครที่เป็นติ่มซำ lover นะ บอกเลยว่าต้องมาที่นี่ ยังไงก็คุ้ม แค่ลำพังไอ้พวกติ่มซำต่างๆที่เรากินเข้าไปเนี่ย คือถ้ามาเป็น à la carte อะ ก็เกินราคาบุฟเฟ่ไปแล้วอะเพื่อนๆ นี่ดู ติ่มซำ อันนี้คือ ขนมจีบแล้วก็โปะด้วยหน้าไข่เยี่ยวม้า ยังไงมันก็อร่อยอยู่แล้ว ลุยครับ อื้อหือ ดี อร่อยมาก ติ่มซำเขามีให้เลือกหลายเมนูมากนะเพื่อนๆ แล้วแต่ชอบเลย แล้วแต่ชอบแล้วแต่กินเลย อยากกินอันไหนก็สั่งอันนั้น ค่อนข้างแบบเกินยี่สิบเมนูสำหรับติ่มซำอ่ะ แล้วก็ขอเป็น อีกเมนูแล้วกัน ก่อนที่ผมจะขอตัวไปกินนะเนี่ย อันนี้ครับ เนื้อปลา ผัด กระเทียมพริกขี้หนูน่าจะเป็นคั่วเกลือ ดูทรงแล้วจำไม่ได้เหมือนกันว่าติ๊กอะไรไปบ้าง
ปลาแซลมอนปกติ
ฮะ
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนคั่วเกลือ อ่า ไม่ใช่ปลาธรรมดานะครับ ปลาโนบิตะเคืองอีกแล้ว อี <laughs> พี ไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วปลา
แล้วผัดพริกขี้หนูสด
อ่า คั่วเกลือกับพริกขี้หนูสดละกัน ขอกินอันนี้ก่อน ชอบมากเลยไอ้พวกกระเทียม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สามสหายสามเกลออะไรเนี่ย กระเทียมพริกอะไรไม่รู้คั่วกันเนี่ย น่ากินมาก หืม ดี อันนี้ไม่ได้เวอร์นะ แต่มันอร่อยทุกเมนูจริงๆทุกคน ขอ ขอเงี้ยเนี่ย เริ่มเริ่มเยอะละคืออาหารอะเริ่มเยอะละ อืมแซลมอนจริงด้วย แล้วขอ นี่หน่อยครับ โรยลงไปหืม ลุย อืม อร่อย มันเข้ากันแบบเข้ากันมากๆ ตอนเนี้ย คือผมก็อยาก จบการรีวิวนะ แต่ผมก็แกล้งตากล้องมาด้วย ยั่วๆ กินไปเคี้ยวไปตากล้องน้ำลายหยดติ้งติ้งติ้ง แซลมอนคั่วเกลือขอแนะนำเลย มาต้องสั่ง อร่อยจริง เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาเจอกันท้ายรายการอีกทีครับ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูอาหารวันนี้ก็คือบุฟเฟ่ติ่มซำที่ฮงมินนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขามีหลายสาขานะ เพื่อนๆสะดวกที่ไหนก็แวะไปลองรับประทานเมนูนี้กันดูนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ กับราคาแค่ หกร้อย กว่าบาท ถ้ายังไงวันนี้เนี่ย Footage ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและตัวผมเองด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยอยากให้เราพาไปรีวิวที่ไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เราจะอ่านทุกคอมเมนต์และถ้าอันไหนเนี่ยเราทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเราอาจจะไปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย